สวัสดีครับ สวัสดีท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยนะครับ แล้วก็ผู้ที่ชมการไลฟ์สดนะครับ ผ่านทางเพจ KCTV โคราชนะครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กิจกรรมวิ่งปั่นรวมใจหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับ ในวันอาทิตย์ที่ 26 ตุลาคม 2568 นะครับ ณ วัดสัมปัตตวนาราม ตำบลโคกกวด อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมานะครับ ก่อนที่เราจะได้เข้าสู่ลำดับของพิธีการนะครับในการเปิดงานอย่างเป็นทางการนะครับสำหรับการจัดงานในครั้งนี้นะครับได้รับความร่วมมือจากหลายภาคส่วนนะครับเพื่อการส่งเสริมและสนับสนุนในเรื่องของการออกกำลังกาย การท่องเที่ยวของจังหวัดนครราชสีมานะครับให้เป็นที่รู้จักกันกว้างขวางเพิ่มมากขึ้นรวมไปถึงกระตุ้นในเรื่องของเศรษฐกิจของท้องถิ่นด้วยนะครับทั้งนี้ยังเป็นการร่วมบุญช่วยกันสร้างอุทยานหลวงปู่มั่นภูริทัตโต โดยมีพลอากาศเอกชลิตพุกผาสุของคมนตรีเป็นประธานโครงการก่อสร้างนะครับโดยมอบหมายให้นาย Kritchai พยอมแย้มประธานอนุกรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์โครงการก่อสร้างอุทยานทำการแทนท่านประธานโครงการในการจัดกิจกรรมวิ่งปั่นในครั้งนี้ด้วยนะครับและสำหรับในช่วงนี้ผมขออนุญาตที่จะได้ต้อนรับนะครับสำหรับท่านแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานในครั้งนี้นะครับกับนมัสการพระประหลัดทองถมธรรมทโลรักษาการเจ้าอาวาสวัดสัมปัตตวนาราม ต้อนรับ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาประธานในพิธีท่านกิติศักดิ์ธีระวัฒนาต้อนรับคุณ Kritchai พยอมแย้มประธานอนุกรรมการพิจารณาและกำกับดูแลฝ่ายประชาสัมพันธ์ทำการแทนประธานโครงการต้อนรับพลเอกชัยพรรัตแพทย์ที่ปรึกษาโครงการรองประธานคณะกรรมการมูลนิธิเพื่อสังคมไทย และในช่วงนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาท่านกิติศักดิ์ธีรวัฒนาท่านจะได้ลงนามถวายความอาลัยนะครับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณบริเวณพระบรมฉายาลักษณ์เรียนเชิญท่านครับ กราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงนะครับ แล้วการนี้นะครับด้านหน้าเวทีนะครับมีการแสดงหนึ่งชุด ชุดรำหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับโดยโรงเรียนผู้สูงอายุยานนาวากรุงเทพมหานครนะครับขอเชิญรับชมได้แล้วครับ
อุทยานหลวงปู่มั่นภูริทัตโต วัดสัมปัตตวนาราม อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา
หนึ่งบัวแย้มบุญแห่งเมืองอุบล ที่มืดมนก็สว่างทางสวัย หนึ่งพระอริยสงฆ์ของวินัย ดำรงชัยอริยมรรคหลักมัชฌิมา ท่องแท้ธรรมพระศรัทธา บูชาธรรม หมายนำความสงบสู่ภพลา เจริญในทุดงวัดทั่วอาณา เป็นศรัทธาสาธุชนน้อมสการ คือหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต มั่นธรรมพิญโย มั่นสติปัฏฐาน มั่นคงความจริง ทุกใดไม่ระราน เป็นบัวบุญบานเหนือลำธารกรรม
ปัญจมาเร ชิโนนาโถ ปัตโตสัมโพธิมุตตมัง จตุสัจจัง ปกาเสติ ธัมมจักกัง ปวัตตยิ เอเตนะ สัจจวัชเชนะ โหตุเม ชะยะมังคลัง
คือหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต มั่นธรรมพิญโย มั่นสติปั ฐาน มั่นคงความจริง ทุกใดไม่ระราน เป็นบัวบุญบานเหนือลำธารกรรม ครองตน ให้งามให้ง่าย ลูกศิษย์ทั้งหลายครองหัวใจมิให้ถลำ ตามรอยหลวงปู่มั่นสู่สันติธรรม เพื่อนำโลกหยัดอยู่สู่สันติภูมิ ตามรอยหลวงปู่มั่นสู่สันติธรรม เพื่อนำโลกหยัดอยู่สู่สันติภูมิ
ขอบพระคุณทุกๆท่านด้วยนะครับจากโรงเรียนผู้สูงอายุยานนาวากรุงเทพมหานครนั่นเองครับ
เรียนนายกิติศักดิ์ธีระวัฒนา รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาประธานในพิธี และคณะกรรมการสร้างอุทยานหลวงปู่มั่นภูริทัตโต วัดสัมปัตตวนารามอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา กระผมนายลิขิตลิ้มรสรวยรองประธานอนุกรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์โครงการก่อสร้างอุทยาน ได้รับมอบหมายจากท่านพลอากาศเอกชลิตพุกผาสุของคมนตรี กระทำการแทนท่านประธานโครงการในการจัดกิจกรรม วิ่งปั่นในครั้งนี้ พร้อมด้วยคณะกรรมการมูลนิธิเพื่อสังคมไทย ในนามคณะกรรมการจัดกิจกรรมวิ่งปั่นรวมใจอุทยานหลวงปู่มั่นภูริทัตโต โดยท่านพลอากาศเอกชลิตพุกผาสุของคมนตรีท่านให้เกียรติเป็นประธานจัดงานณวัดสัมปตะวนารามอำเภอเมืองนครราชสีมาจังหวัดนครราชสีมาเพื่อสร้างอุทยานหลวงปู่มั่นภูริทัตโตณวัดสัมปตะวนารามแห่งนี้ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ และส่งเสริมสุขภาพของประชาชนผ่านกิจกรรมออกกำลังกาย รวมถึงการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดนครราชสีมาและพื้นที่ใกล้เคียง ซึ่งจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ ในระดับท้องถิ่นและสร้างรายได้ให้แก่ชุมชน ประเภทการแข่งขันทั้งหมด 4 ประเภท ได้แก่ประเภทเดินวิ่ง 5 กิโลเมตร ประเภทปั่นทั่วไป 14 กิโลเมตร ประเภทปั่นทั่วไป 50 กิโลเมตร และประเภท VIP ซึ่งจะได้รับเสื้อที่ระลึก เหรียญหลวงปู่มั่น องค์หลวงปู่มั่น ตามแต่ละประเภท เส้นทางประเภทเดินวิ่ง 5 กิโลเมตร ใช้เส้นทางคู่ขนานถนนมิตรภาพไปกับจุดปล่อยตัว และเส้นชัยอยู่ที่วัดสัมปัตตวนาราม ประเภทปั่น 50 กิโลเมตร และปั่นทั่วไป 14 กิโลเมตร ใช้เส้นทางเรียบ M6 ตัดผ่านตัวตำบลโคกกวด เข้าเส้นชัยที่วัดสัมปัตตวนาราม รางวัลการแข่งขันประเภทปั่น 50 กิโลเมตรจำนวน 10 รางวัล จะได้รับโล่รางวัลและเงินรางวัล ประเภทปั่น 14 กิโลเมตรจำนวน 10 รางวัล จะได้รับโล่รางวัลและเงินรางวัล และประเภททีมจำนวน 26 รางวัล และแฟนตาซีประเภทบุคคลจำนวน 10 รางวัล การจัดงานในครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมงานกว่า 1,000 คน และผู้เข้าร่วมงานบางส่วนได้สมัครแบบร่วมทำบุญ แต่ไม่ได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้อีกหลายร้อยคน ซึ่งโครงการได้เปิดให้มีการรับสมัครผ่านช่องทางไทยรันตั้งแต่วันที่ 1 กันยายนที่ผ่านมา กระผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการจัดกิจกรรมวิ่งปั่นรวมใจอุทยานหลวงปู่มั่นภูริทัตโตในครั้งนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี ในการส่งเสริมการออกกำลังกายและกระตุ้นเศรษฐกิจ ส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดนครราชสีมา ในโอกาสนี้ขอได้เชิญท่านประธานในพิธี ท่านกิติศักดิ์ธีระวัฒนา รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา ได้เป็นประธานกล่าวเปิดงานอย่างเป็นทางการ ขอกราบเรียนเชิญครับ
กราบนมัสการ ท่านพระปลัดทองแถม รักษาการเจ้าวาดวัดสัมปตะวนาราม เรียนท่าน Kritchai พยอมแย้มประธานอนุกรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์โครงการก่อสร้างอุทยาน ได้รับมอบหมายจากท่านพลอากาศเอกชลิตพุกผาสุของคมนตรี กระทำการแทนท่านประธานโครงการในการจัดกิจกรรม วิ่งปั่น ท่านพลเอก ชัยพรรัตน์แพทย์ที่ปรึกษาโครงการรองประธานคณะกรรมการมูลนิธิเพื่อสังคม ท่านคณะกรรมการมูลนิธิเพื่อสังคม ท่าน ผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่น ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาได้กรุณามอบหมายให้กับผมนายกิติศักดิ์ธีรวัฒนารองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา ได้มาทำหน้าที่เป็นประธาน ในการเปิดงานกิจกรรมวิ่งปั่นรวมใจอุทยานหลวงปู่มั่น โครงการก่อสร้างอุทยานหลวงปู่มั่นภูริทัตโตในวันนี้ครับ การจัดกิจกรรม วิ่งปั่นในครั้งนี้ เป็นการส่งเสริมการประชาสัมพันธ์และเสริมสร้างสุขภาพของประชาชนผ่านกิจกรรมการออกกำลังกาย รวมถึงเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งการจัดกิจกรรมครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมงาน กว่าพันคน เส้นทางที่ใช้ปั่นนั้นเป็นเส้นทางที่ อยู่ภายในหมู่บ้านตำบล และใช้เส้นทางของ M6 บางส่วน ซึ่งเป็นถนนมอเตอร์เวย์เส้นตัดใหม่ของจังหวัดนครราชสีมา กระผมขอขอบคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วนที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกันจัดกิจกรรมครั้งนี้ขึ้นมา และขออำนวยพรให้การจัดกิจกรรมครั้งนี้สำเร็จรุ่ล่วงตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเปิดกิจกรรมวิ่งปั่นรวมใจอุทยานหลวงปู่มั่นภูริทัตโตณบัดนี้ครับ
ขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงนะครับท่านจะอยู่กับเราด้านบนเวทีนะครับเพื่อทำการปล่อยตัวนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเรียนเชิญคุณ Kritchai นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเช็คความพร้อมสักครู่หนึ่งนะครับ ตอนนี้พร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับทุกท่านเดี๋ยวเรานับถอยหลังจาก5ไปพร้อมกันถ้าพร้อมแล้วท่านบนพร้อมนะครับพร้อมเรียบร้อยนะครับนับถอยหลังจาก5 4 3 2 1
เสียงคำแผ่วเบา ก้องใจเราไม่รู้ลืม หลวงปู่มันคือแสงนำทางทุกอย่างก้าวแห่งศรัทธา
ตอนนี้เราปล่อยตัวนะครับสำหรับนักปั่น 50 กิโลก่อนนะครับ
บนเส้นทางนี้เรามารวมพลัง จักรยานเคียงฝีเท้าหัวใจไม่ละวางรวมใจวิ่งปั่นด้วยแรงกายศรัทธา
14 กิโลเดี๋ยว standby นะครับ ตอนนี้เป็นนักปั่น50กิโลนะฮะ
เพื่อสร้างพุทธนานุสรณ์คู่ฟ้าทำคา
โอเคตอนนี้นะครับนักปั่น14 กิโลพร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวรับนับถอยหลังจาก5ไปพร้อมกันถ้าพร้อมแล้วนับ5 4 3 2 1โชคดีนะครับ ปั่นระวังเส้นทางด้วยนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ หลังจากนี้จะเป็น นักเดินวิ่ง5 กิโล เดี๋ยว standby นะครับที่ จุดปล่อยตัวได้เลยนะครับ
เสียงคำแผ่วเบา ก้องใจเราไม่รู้ลืม หลวงปู่มันคือแสงนำทางทุกอย่างก้าวแห่งศรัทธา บนเส้นทางนี้เรามารวมพลังจักรยานเคียงฝีเท้าหัวใจไม่ละวางรวมใจวิ่งปั่นด้วยแรงกายศรัทธา เพื่อสร้างพุทธนานุสรณ์คู่ฟ้าทำคามปลุกพลังให้โลกได้รู้หลวงปู่มั่นครูผู้รู้ทางวิ่งด้วยใจปั่นด้วยศรัทธาล้นหลามเรารวมจารึกนามสืบสานพระธรรมไว้นะอุทยานหลวงปู่มั่นภูริทัตโตวัดสัมปัตตวนารามนครราชสีมา รูปเหมือนองค์ใหญ่หน้าตาเก้าเมตรงามสง่าประดิษฐานเป็นพุทธบูชา รวมใจเป็นหนึ่งเดียวเพื่อหลวงปู่มั่น
พร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับทุกท่านนะฮะพร้อมนะครับ Shocking shocking ตอนนี้พร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะปล่อยตัวนับถอยหลังจาก5ไปพร้อมกันถ้าพร้อมแล้วนับ5 4 3 2 1 อย่าลืมนะฮะ5ท่านแรกนะครับเข้าเส้นชัย5ท่านแรกทีมงานนะครับมีรางวัลมอบให้นะครับเป็นองค์หลวงปู่มั่นนะครับเป็นองค์ยืน5ท่านแรกเจอกันที่ เส้นชัย
เสียงคำแผ่วเบา ก้องใจเราไม่รู้ลืม หลวงปู่มันคือแสงนำทางทุกอย่างก้าวแห่งศรัทธา บนเส้นทางนี้เรามารวมพลังจักรยานเคียงฝีเท้าหัวใจไม่ละวางรวมใจวิ่งปั่นด้วยแรงกายศรัทธา เพื่อสร้างพุทธนานุสรณ์คู่ฟ้าทำคามปลุกพลังให้โลกได้รู้หลวงปู่มันครูผู้รู้ทางวิ่งด้วยใจปั่นด้วยศรัทธาล้นหลามเรารวมจารึกนามสืบสานพระธรรมไว้นะอุทยานหลวงปู่มันภูริทัตโตวัดสัมปัตตวนารามนครราชสีมา รูปเหมือนองค์ใหญ่หน้าตา9 เมตรงามสง่าประดิษฐานเป็นพุทธบูชา รวมใจเป็นหนึ่งเดียวเพื่อหลวงปู่มั่นไม่ว่าจะไกลหรือไกลก็พร้อมกันเหงื่อที่ไหล เปรียบได้ดังอัญมณีรวมเป็นวิธีแห่งผู้ศรัทธา26 ตุลาคมนี้เราพบกันที่อุทยานหลวงปู่มั่นภูริทัตโตขอใจทุกดวงก้าวสู่ธรรมแห่งพุทธโอวาทเพื่อสืบต่อศรัทธา ไม่มีวันเลือนหายไป รวมใจวิ่งปั่นเพื่อหลวงปู่มั่น ตลอดไป